ครับ รายงานสถานการณ์น้ำ วันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 14 นาฬิกา ของวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ ณ เวลานี้ก็คือสถานการณ์น้ำก็ยัง ขึ้นมาอยู่เหมือนเดิม ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะ ได้ลดลงไปนะครับ ขณะนี้ ทางผู้รายงานเองก็ได้ยืนรายงานสถานการณ์ภาวะน้ำท่วมใหญ่ นะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้ก็ได้มาจากทาง บางใหญ่พุทธมณฑล ทางโน้นนะฮะได้ไหลเข้ามา ก็จะเห็นว่าสถานการณ์น้ำนี่ก็เข้ามาเยอะนี่คือเป็นบ้านทางของทางผู้ที่รายงาน นี่คือหน้าบ้านก็จะเห็นว่ามีน้ำท่วม นะมีน้ำท่วมแล้วตอนนี้คือได้ระดมเครื่องเพื่อที่จะทำเครื่องสูบน้ำเข้ามา อันนี้คือจะเป็นบริเวณด้านนอกนะฮะบริเวณด้านนอกจะเห็นว่า น้ำนี่ได้มาเยอะนี่เป็นทุ่งนาปกติเป็นทุ่งนาจะเห็นว่าเต็มไปด้วยน้ำมองไปทางไหนก็จะมีแต่น้ำนะฮะเห็นว่ามีแต่น้ำทั้งนั้นเลย ก็เลยได้ทำการบันทึกเก็บภาพไว้ว่า น้ำปีนี้ได้เข้ามาเยอะ นะอันนี้เจ้ามอร์แกน มันมาสำรวจน้ำ นะ ก็น้ำขึ้นมาเยอะพอสมควร อันนี้เป็นทางบ้าน ก็จะมีรถวิ่งอยู่ข้างหน้าจะเห็นว่ามีทางข้างหน้านี่ก็เต็มไปด้วยน้ำนั่นคือตรงซอย 2อันนี้คือปากทางซอย 3อันก็เป็นสภาพที่บ้านก็ได้ถูกน้ำท่วมไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือทางบ้านพี่ดาบสุทินนะฮะบ้านพี่ดาบสุทินก็เห็นว่ามีน้ำท่วมขังนี่ก็เป็นเครื่องระบายน้ำ ของเรา อันนี้เป็นที่ในบ้านก็ได้ทำการกั้นน้ำไว้ ก็น้ำท่วมเยอะปีนี้ถือว่าจะน้ำท่วมเยอะพอสมควร นะ น้ำท่วมเยอะ น้ำท่วมบ้านเยอะ น้ำขึ้นมาเยอะไอ้เจ้ามอร์แกนก็ เล่นน้ำ